ฝันไม่ดีแม่ ฝันว่ามีตลกจะมาขโมยทองอะดิ ยังอยู่ยังอยู่ หลับต่อ
นอนดิ้นซะด้วย โห เอาทองไปหนุนหัวอย่างนี้ ถ้าเกิดเราดึงออกมาเลยเนี่ย หัวมันก็ตกพื้นนะดิ มันก็ตื่นไล่จับเราทันใช่ไหมล่ะ ต้องหาวิธีไม่ให้หัวมันตกพื้น ไม่น่าเลยพ่อแกไม่น่าเป็นขโมย เขาบอกว่าคนจามเนี่ยนะ เอาอะไรไปแหย่จมูกเนี่ยพอมันจะจามมันต้องพงกหัวขึ้นตอนนั้นแหละแล้วก็หยิบทองไป
เออเออเจ้า
เออ ไอ้นี่ประสาทกลับเลย พอจามแทนที่จะพงกหัวไอ้นี่กระเด้งขึ้น ไอ้บ้า
จะกระจี้ยังไงก็ไม่รู้ นอนต่อ
เอาทองมาเปลี่ยนไงเหลืองเหมือนกันไม่ทองหรอกขี้ เอาวางซะไกลเลยกู
โอ้ย ปวดคอไปหมด ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยใจหายแวบเลยคิดว่าหายซะแล้ว อุ้ย นี่ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวต้องเอาทองให้หลานก่อนแต่ก่อนจะไปเนี่ยจะขอกราบทองสักหน่อย กลิ่นไม่ค่อยดีเลยสงสัยทองจะบูดไม่ได้ต้องรีบไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยกูไปก่อนนะโชคดี
เออ
ชมการแสดงกันต่อครับ ดักรอเจ้าหนุ่มบุญนำอยู่ครับเจ้าหนุนเมื่อได้หีบทองมาแล้ว
ไปไปไปไหนครับ
จอดจอด นะ
ไปไหน
เฮ้ย มันจะมาคุณ
<laughs>
ไอ้น้ำ ไอ้เพื่อนรักก็
ไอ้ ไอ้นุ้นโถเอ้ยฉันก็ เห็นไกลๆฉันก็นึกว่าใคร
ไม่ค่อยได้มาหาเลย
ก็อยู่แต่ในเวียงวัง
เออนี่ดูแลพระองค์ท่านนี่
เออเป็น
เรื่องที่มึงขอให้กูช่วยนะ
ได้แล้วเหรอ
ทองเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
ได้มาได้จริงๆใช่ไหม
ทองทั้งทั้งหมดเลยเนี่ยทองหีบหนึ่งพอดีเลย
เฮ้ย นายไปเอามาจากไหน
ขอคนที่มึงรัก
เออขอบใจมากแล้วจะไปไหนต่อ
เออ กูไม่ไปเอาของเขามาหรอกถ้ากูไม่ขโมยนะ
<laughs> พูดอะไรของมึงวะ
เออแล้วจะเจอกันเนี่ยเดี๋ยวกูไปเข้าเฝ้าก่อน
เออเออเออ เออเดี๋ยวเจอกันโชคดี
เออโชคดีโชคดี
เออเออเออ